กระจัดได้แล้วเก้าเก้ากับเก้าแปดครับ
เก้าเก้าเก้าแปดแล้วก็
แล้วก็อีกตัวหนึ่งเอ็นพามพุ่มเห็นบ่พามพุ่มกับแปดเก้า
แปดเก้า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 แปดแปด
ครับผม
อ๋อครับ
เก้า
แม่นครับ
แล้ววันนี้นอกเหนือจากหันในส่วน
สวยไหมครับเออสวยสวยครับสวย
ที่มาใหม่เนี่ย มีตัวใดจัดเพิ่มเข้ามาอีกว่าครับเสี่ยเอกครับ
แกทำคนเดียวนั่นน่ะ
ตัวไม่ก็ นักน้อยแต่นั้นก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
อ๋อครับโอ้คลิปโอ้ลงยังไม่หมดครับ
เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองซึ่งก็เป็นป้ายรถทะเบียนปู
ครับผม ครับก็ไปรถ
ป้ายทะเบียนรถ
ครับ
อืม
ตรงกันเขาเข้าสืบกลับไปกลับมา
โอ
ครับผ้ม
เปลี่ยนสั้น
เออวันทำคนเดียวนั่นน่ะ
แล้วแล้วขั้นเสี่ยเอกไอ้จัดมาใหม่นี่เปลี่ยนไหนขั้นไอ้ฟอร์ดเฟียต้านี่
ครับ
ครับ
เสร็จได้ไงสอง
ป้ายทะเบียนเลขจังไหน
สองคุ้มนั่นน่ะ
ป้ายทะเบียนเจ็ดสองแปดหกครับผม
ทำคนเดียวครับ
เจ็ดสองแปดของเอามาตรงกันพอดีตัวนี่
ครับ
ครับ
สองแสน
โอ้เป็นความ
เลขสวย
กว่าบาท
บังเอิญ
ครับ กระจัดได้แล้วเก้าเก้ากับเก้าแปดครับ
เก้าเก้าเก้าแปดแล้วก็
แล้วก็อีกตัวหนึ่งเอ็นพามพุ่มเห็นบ่พามพุ่มกับแปดเก้า
แปดเก้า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 แปดแปด
ครับผม
อ๋อครับ
เก้า
แม่นครับ
แล้ววันนี้นอกเหนือจากหันในส่วน
สวยไหมครับเออสวยสวยครับสวย
ที่มาใหม่เนี่ย มีตัวใดจัดเพิ่มเข้ามาอีกว่าครับเสี่ยเอกครับ
แกทำคนเดียวนั่นน่ะ
ตัวไม่ก็ นักน้อยแต่นั้นก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
อ๋อครับโอ้คลิป
เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองซึ่งก็
โอ้ลงยังไม่หมดครับ
ครับผม
เป็นป้ายรถทะเบียนปู
ครับก็ไปรถ
ป้ายทะเบียนรถ
ครับ
อืม
ตรงกันเขาเข้าสืบกลับไปกลับมา
โอ
ครับผม้
เปลี่ยนสั้น
เออวันทำคนเดียวนั่นน่ะ
แล้วแล้วขั้นเสี่ยเอกไอ้จัดมาใหม่นี่เปลี่ยนไหนขั้นไอ้ฟอร์ดเฟียต้านี่
ครับ
ครับ
เสร็จได้ไงสอง
ป้ายทะเบียนเลขจังไหน
สองคุ้มนั่นน่ะ
ป้ายทะเบียนเจ็ดสองแปดหกครับผม
ทำคนเดียวครับ
เจ็ดสองแปดของเอามาตรงกันพอดีตัวนี่
ครับ
ครับ
สองแสน
โอ้เป็นความ
เลขสวย
กว่าบาท
บังเอิญ
ครับ
อ่าแต่เดี๋ยวจังหน่อยสิพาไปพี่น้องเอฟซีไปเบิ่งป้ายทะเบียนรถคันใหม่ของเสี่ยเอก
เงินสองแสนคุ้มละแสน
ครับผม
นะครับ ซึ่งไอ้หมายเลขกุญแจรถมาใส่ได้บอกไปเฮือมือนั่นฮะ
เดี๋ยวรถมอไซค์เลขยังก่อนมัน
โอ้
เลขลูกกุญแจ
ก็ตามคลิปไปของมหาเฮงมาแม่ครับตามคลิปมหาเฮง
ศูนย์หนึ่งเก้า
ศูนย์หนึ่งเก้า
แม่นครับ
โอ้
ครับ
ครับ
ศูนย์หนึ่งเก้า
วันนี้ก็เลขเก้าหนึ่งที่ปู่บอกแรกๆเนาะยังอยู่อยู่
โอ้
โอ้
ครับ
เดี๋ยวติดตามอีกแล้วเขาก็ค่อยค่อยลงไปครับ
เก้าหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่งเก้า
คลิปมันยาวครับผม
หกหนึ่งหกมันกลับหัวเนาะกลับไปกลับมาที่เพิ่นว่าครับผม
โอ้ รถรถขั้นเก่าที่ว่านี่รถขั้นเก่าขั้นใดที่ที่เป็นหกหนึ่งหก
ครับ
นี่เดียว
ครับ
โอ้นี่นี่ขั้นนี่
ครับครับ
ครับครับ
โอ้ไอ้ขั้นไอ้ฟอ
ติดตามแม่เลย
สีเขียวนี่ครับผมแม่น
ร์ดเรนเจอร์นี่
ครับผม
ฟอร์ดนี่แหละ
โอ้เป็นหกหนึ่งหก
ครับผมครับผม
ครับผม
หลังจากที่ ได้ตัวเลขชุดนี่มาที่บอกปูว่าขี่รถขั้นเก่าเมากับเมาเนาะมือนั่นเนาะ
ตู้ ตู้มาถามมาฟันคุณเฮ็ดงามแท
ครับเมา
้
เมาเปลี่ยน
<laughs> ที่ขี่ไปถาม <laughs> ทั้งเมาหัวซักหัวขวม
ครับทั้งเมาหัวสังหัวความ
<laughs> หัวซักหัวขวมก็สิแม่นตัวเป็นตีเป็นเก้าหนึ่งเก้าเลยนี่
ครับผม ก็เลยมาจัดใจความว่าหกนั้นน่าจะปีนเป็นเก้าก็ได้เนาะ
ใช่ครับ
โอ้แล้วบัดนี้ รถรถคันนี้นี่ ทะเบียนมัน จักตัวมันมันจังทั้งเบิดจักตัวเฮ้ยเดี๋ยวผมซองมันก่อนเลยจักบาท
อยู่อยู่อยู่หน้ารถนะครับเป็นเมืองหน้ารถ
สามตัว อยู่ทางหน้าสามตัว
เป็นเมืองหน้ารถ
โอ
ห้กหนึ่ง
บ่
หก
หกหนึ่งหกหนึ่งหก
หกหนึ่งหกครับผมนี่ก็ยังจัดอยู่แต่เบาหลาย
โอ้แต่ว่าปูกับว่าเน้นเลขรถคันเก่าแต่นี่ล่ะปูว่าเนาะ
ตัวตัวนะครับ ครับมันผมมันไปนักไปนักตัวหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
ครับ
ครับนักตัวนี้เห็นนักตัวนัก
จังมื้อเช้านี่ปูเพิ่นก็ว่า ออกอยู่ดอกว่าซั่นเลขป้ายทะเบียนรถคันใหม่ว่าซั่น
คนที่เจอบัตรตรง
เมียนออกอยู่สั่น
อืม
มาแล้ว
ก็เลยคนก็เลย
มื้อนี้ก็เลยถาถามเสี่ยเอกว่ามักตัวใดเป็นกรณีพิเศษสำหรับป้ายใหม่ของปู่ซั่นนี่ ก็เลยว่าเจ็ดสองบ่เจ็ดสองกับหยังก่อน
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดสองกับเจ็ดหนึ่ง
ครับผม
หนึ่งเจ็ดออกแล้วเหลือเจ็ดหนึ่งยังมันออกนี่ เจ็ดหนึ่งออกไป
เจ็ดหนึ่งออกแล้ว
กัน นักถ้ำจัตวา
เออเจ็ดหนึ่งออกเลยเด้
เหลือสองหนึ่งอ่ะน่ะ
โอ้เหลือสองหนึ่งยังมันออก
เก็บหนึ่งก็ได้รถขั้นแดงมาเด้
สองหนึ่งกับสองศูนย์
อืม
เออสองหนึ่งกับสองศูนย์
ครับแต่ว่าตอน
สองศูนย์กับเลขสวยครับผม
แต่ว่าตอนนี้จัดแล้วเป็นหอบแล้วครับพ่อพี่น้องครับสังเกตลงในมือเดี๋ยวจะแพนกล้องลงให้เบิ่ง
ครับผม
ตอนนี้จัดแล้วเป็นหอบแล้วครับ
ครับผม
อ่าให้ว่ามั่นใจว่าธรรมดา
ครับ
สำหรับงวดนี้เสี่ยเอกกะว่าที่งวดนี้สิเอาหลายล้านวันต่อไป
หลายล้านครับผมเมื่อใจ
อ่างวดวันหนึ่งห้าแสนยังบ่สะใจครับงวดนี้เอาหลายล้าน
ครับผม
อ่ะก็ติดตามเบิ่งว่าสิเปลี่ยนในลักษณะใด
ครับ
สำหรับวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกสี่
ครับ
บ่เกินสี่โมงรู้เรื่องเลยทันทีป้าแป๊บเบิด
รู้เรื่องทันทีครับ เบอร์โทรมัน
มึงสั่น
ครับผม ไอ้เบอร์โทรผมก็ศูนย์หกสอง
ครับ
สี่แปดสาม
ครับ
หนึ่งสองห้าศูนย์ครับผม
อ่ะช่วยช่วยได้อยู่ครับช่วยได้อยู่ครับ
โอ้โหแม่นมันเบอร์ธนาคารครับ
ช่วยเลยครับ
อันนี้ก็ไม่ทีแล้ว
อ่าเอาเดี๋ยวเสี่ยเอกเพิ่นสิเว้าสู่ฟังว่าเบอร์โทรเพิ่นเบอร์ใดสำหรับผู้ที่สนใจใน
ครับ
อ่า
ถามเรื่องเลขถามหยังได้เบิด
ถามเรื่องเลขเรื่องเบอร์อิหยังก็แล้วแต่ของใจเรื่องใดโทรมาถามเสี่ยเอกเลยอย่าให้ได้รับได้นอนเลยครับ
บ่มีเงินใส่กับถามบ่มีเงินใส่กับโทรมาถามเสียเอกเลยครับ
อืม อ่า
หามาอีกเลย
อืม
ศูนย์หกศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สี่เก้าแปดหนึ่งอันนี้เบอร์เบอร์คุณวันนะครับ
สี่เก้าแปดหนึ่งเบอร์เบอร์เจวันนะครับ
ครับผม
อีกหนึ่งเบอร์
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สี่แปดสาม
สี่แปดสาม
หนึ่งสองห้าศูนย์ครับผม
หนึ่งสองห้าศูนย์ครับ
ครับเบอร์เจเอกอันนี้ครับ
ครับผม
ครับ
เน้นย้ำอีกที่หนึ่งเนี่ยบัดนี้ว่าเลขตัวใดนะก็มูจัดหลายก็มู นี่ตัวใดจัดจัดหลายก็มูให้ว่าจัดหนักมันต่อไป
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองสองศูนย์ครับผม
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองสองศูนย์ครับ เอฟ ซี ครับอันนี้ให้เป็นแนวทางนะครับไม่ได้ให้ไปโยมนะครับเด้อ
ครับผม
ให้เป็นแนวทางนะครับเว้าสู้กันฟัง
ครับผม ครับผมแบ่งกันกัน
ครับผม ตัวเลขตัวเบอร์กะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิได้ด้วยไปน้ำกันครับผม
ครับผม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง
ครับ
สองศูนย์
ครับผม
อืมนี่ครับโชคมาน้ำกันครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับตอนนี้
คุณบันมาจากไหนมามาสัมผัสเลย
แม่หอมไปใส่เหรอเราแล้วก็ได้
เอาเดี๋ยว
ครับ
แม่หอมเพิ่นไปใส่ตอน
ไม่หอมเพื่อนออกไป
โอ้ไอ้เขาครับเป็นว่าไงครับ
ทำบุญบ่
ถ่ายอีกวันเดี๋ยวเพิ่นถ่ายให้
โอ้
ครับผม
ว่ามันบ่
โอ้
อ๋อ
โอนเอ็นเอสไลมาหาน้อง
ฟังยัง
แม่นกองเพี้ยนบ่
วันนะครับ ไปทำบุญน้ำ
อืม
กองเพี้ยน
ปูนะครับ
ครับผมครับครับครับ
ครับอันบูชาเหรียญกับค่อยเอาเบอร์เอาเบอร์อีกเบอร์หนึงครับ
อ่า จังไดก็ถือว่า โอเคอ่ะได้ความกระจ่างสำหรับงวดนี้ให้ว่าเสี่ยเอกมั่นใจแล้วละเลขงวดนี้ก็ได้
ครับครับผมครับ
ครับผม
มั่นใจว่ามั่นใจก็เชิญจัดอากลากอยู่นี่แหละครับพ่อพี่น้องครับ
ครับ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 
ครับผม
อ่างวดเก้าตรวจก็ยังบ่แล้วอยู่กับมี อืม
ครับครับ add ไลน์มาหาน้องวันเลยครับ
หลายอันหลายอย่างเอาจังไดสำหรับงวดนี้ก็ที่ติดตาม เสี่ยเอกไว้นะครับสำหรับตัวเลขตัวเบอร์นะครับเอาไปเปลี่ยนแนวทางเรื่อง
ครับ มื้อนี้ก็ไป มื้อนี้ก็ไปขึ้นเงินมามื้อนี้
ครับ
เป็นเงินเรียบร้อยแล้วลอตเตอรี่อันที่ถือ
โอ้ขึ้นเงินเรียบร้อยแล้วสำหรับลอตเตอรี่
ครับ
อ่า
เก็บถึงรางวัลที่ห้าอีก <laughs> ครับผม
เกือบถึงรางวัลที่ห้าดีแล้วครับ คันมันถึงนี่มันยากทีนี้ จังไดก็สิรบกวนเสี่ยเอกซ้ำนี่เดี๋ยวสิขออนุญาตไปถ่ายทำอ่าทั้งป้ายทะเบียนรถจักหน่อย
ครับผม ครับได้ครับ
ครับขอบคุณเสี่ยเอกหลายๆครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
เป็นรถมือสองครับสองเจ็ดครับพ่อพี่น้องครับ
ค่ะนี่คือรถเสี่ยเอกเนาะค่ะเนาะ
สองเจ็ดแปดหกนะครับมันเป็นความบังเอิญที่ว่ามาตรงกันกับเลขที่เสี่ยเอกหยิบแล้ว นะครับเพิ่นเพิ่นสั่งก้อนหนานั่นนะครับก้อนรถคันนี้สิเข้ามารถคันนี้เข้ามาหมู่บ้านนี่ อ่าเพิ่นสั่งก้อนหนานั่น แต่ว่าบัดนี้ตัวเลขมาตรงกันพอดีนะครับเลขทะเบียนรถปูเลขทะเบียนรถปูก็ไปเอามาหมู่บ้านนี่นะครับก็มาตรงกันเลขสองกับเลขเจ็ดนี่ตรงกัน นะครับเสี่ยเอกก็เลยมีความมั่นใจว่าเอ้าวันนี้ก็เลยจัดหนักว่าซั่นว่าเอ้าจังไดก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับพ่อพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตั้งจองกับนำเสนอเพื่อให้เป็นแนวทางเท่านั้น
ค่ะ อันนี้คือทะเบียนรถเสี่ยเอกเด้อค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เจ็ดสองแปดหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองสองศูนย์หกหนึ่งหกโจดไว้เด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อ เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะแนวทางจากเสี่ยเอกนะคะ
หกสิงหาคมสองห้าหกสี่เขาจะได้รุ่น บอนะครับ จะไหลตัวเลขตัวเบอร์ตัวไหนที่เพิ่นนี่นะครับ นี่อ่าใต้ก่อความสงสัยนะครับ
ค่ะ วันที่สิบหกสิงหาคมนี้ค่ะมาลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะค่ะว่าเลขเสี่ยเอกจะเข้าบ่งวดนี้เนาะค่ะคัน เอฟ ซี มากระดึงลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะเด้อทางช่องให้ไว้เป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเด้อค่ะเด้อ กะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องเพื่อจะบ่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเด้อค่ะ